เจ้าหน้าที่ใช้เวลาต่อเนื่องกว่า สิบห้า ชั่วโมงเพื่อซ่อมท่อประปากลางสี่แยกราชปรารภและการซ่อมแซมก็คาดว่าน่าจะเสร็จภายในคืนนี้นะครับเพื่อคืนพื้นที่ถนนได้ในเช้าพรุ่งนี้คุณกิติพรบุญอุ้มผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจทั้งความเสียหายและผลกระทบต่อผู้พักอาศัยใกล้เคียงที่นั่นครับ
จำนวนตัวเลขเป็นเงิน สี่พัน บาทด้านหลังนามบัตรเป็นข้อตกลงเบื้องต้นจากตัวแทนบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างวางท่อร้อยสายไฟในจุดเกิดเหตุกับผู้ประกอบการร้านตัดผมรายนี้ให้เป็นค่าชดเชยความเสียหายเพราะต้องปิดร้านหลังจากมีน้ำไหลเข้าท่วมในร้านตัดผมสาเหตุเกิดจากท่อประปาแตกเมื่อเช้านี้
ต้องสั่งช่างพักงาน เพราะว่ามันทำไม่ได้
ค่ะ
ครับมันก็ ก็เสียรายได้
ค่ะ
แล้วก็เสียลูกค้าด้วยมาแล้วก็ไม่ได้รับความสะดวก
ค่ะ
ครับ
น้ำที่ทะลักเข้าไปนี่สูงแค่ไหนคะคุณลุงคะ
ก็เสมอพื้นเนี่ยเสมอพื้นท่อน้ำมันมาเนี่ยมาเลยพื้น
อืมค่ะ ค่ะ
เลยพื้นถนนนะ
บ้านเราก็ต่ำด้วยแล้วทะลัก
ครับบ้านต่ำ
ค่ะ
ถ้าหลังบ้านลุงไม่ได้เปิดไว้ก็ไม่รู้จะเอาน้ำออกทางไหน
อืม
พอดีหลังบ้านเนี่ย วิทย์ออกไปได้
ค่ะ
การซ่อมท่อประปาแตกที่แยกราชปรารภเจ้าหน้าที่ใช้เวลาตั้งแต่เช้าตรู่ผ่านมาแล้วกว่า สิบห้า ชั่วโมงขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการขุดหลุมงานเพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบรอยแตกหักของท่อประปาอย่างละเอียดก่อนประเมินการซ่อมบำรุง การซ่อมแซมคาดว่าจะใช้วิธีตัดท่อช่วงที่แตกออกประมาณ ห้า เมตร แล้วนำอุปกรณ์สวมเชื่อมต่อท่อน้ำชั่วคราวเพื่อให้จ่ายน้ำประปาได้ตามปกติภายในคืนนี้
กระบวนการซ่อมจริงๆนะครับมันไม่น่าจะเกิน หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับแต่ทีนี้ว่าอยู่ที่กระบวนการทำหลุมว่ามันจะมีอุปสรรคอย่างอื่นหรือไม่ การขุดดินบางทีอาจจะเจอน้ำทะลักเข้ามาก็ได้นะครับ เรายังไม่ทราบเพราะว่าแต่ว่าก็ภาวนาว่าคงจะไม่มีนะครับ ยังไงก็จะให้เร็วที่สุดนะครับ
ผู้ประกอบการรายนี้บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเข้ามาพูดคุยกับผู้ได้รับผลกระทบเรื่องการชดเชยค่าเสียหายได้รับคำแนะนำให้ถ่ายรูปภาพความเสียหายไว้เป็นหลักฐานแต่ยังไม่ได้ตกลงรายละเอียด ผู้ประกอบการร้านถ่ายเอกสารแยกราชปรารภบอกว่าไม่มั่นใจว่าจะได้รับค่าเสียหายเพราะสี่ปีก่อนเคยเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้และผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นจนขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับค่าชดเชย
ผม ผมกลัวอยู่ข้อเดียว สมมติว่า เราเรียกเนี่ยไปรายละหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยหมื่นหนึ่งใช่ไหม เขาอาจจะต่อรองเหลือทัก สามสี่พันอย่างเงี้ย แล้วก็จะพูดมาคำหนึ่งซึ่งใจมาก ถ้าอย่างนั้นต้องไปฟ้องร้องเอา
ผู้อาศัยใกล้แยกราชปรารภอีกหลายคนบอกด้วยว่า สี่ ปีก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือขุดเจาะวางท่อแล้วมีท่อน้ำประปาแตกในจุดเดียวกัน บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างขุดเจาะวางท่อก็ยังเป็นบริษัทเดิม จึงเชื่อว่าสาเหตุเกิดจากความประมาทหรือไม่รอบคอบมากกว่าความไม่รู้ เนื่องจากเคยมีประสบการณ์มาแล้ว กิติพรบุญอุ้ม ไทย พี บี เอส รายงาน